สวัสดีครับ น้ำปลาแท้ตรา ซีฟู้ดนะครับน้ำปลาแท้ตราซีฟู้ดเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะครับว่า น้ำปลาจะเป็นรสชาติลักษณะไหนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ชิมอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ทานกับข้าวแบบคลุกข้าวร้อนๆแล้วก็กินอ่ะ อร่อยแล้วก็ใส่ขนมจีน แล้วก็อร่อยมันก็จะมีรสชาติน้ำปลามันก็มีความเค็มเนี่ยนะครับ นะ ปรุงรสชาติต่างๆนะ ปรุงรสชาติต่างๆเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับน้ำปลาตราซีฟู้ดนะครับ ฝาขาวๆสลักเหลืองๆเนี่ยครับนะกระปุกจะเป็นแบบนี้กระปุกจะเป็นแบบนี้แบบนี้ นะ ซื้อกันได้นะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้านะครับ อร่อย น้ำปลาแท้ตราซีฟู้ดนะครับวันนี้นะครับก็ได้ทดลองกินกับในส่วนของขนมจีนแล้วครับอร่อยนะครับคลุกๆนะครับแล้วก็ใช้ประกอบอาหารปรุงรสนะครับปรุงอาหารปรุงรสต่างๆนะครับ ได้อย่างดีทำส้มตำก็อร่อยนะครับน้ำปลานี้ไม่เค็มนะครับไม่เค็มมาก ลองซื้อมาติดครัวไว้นะครับ เยี่ยมดีนะครับน้ำปลาแท้ตราซีฟู้ดนะครับ บ๊ายบาย